ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เป็นเวลา 20:30 น.ขอเรียนให้ทราบว่าเราจะปิดการแลกและปิดการจำหน่ายบัตรเข้าชมงาน Now it is now 8:30 p.m. Until 10 p.m. Thank you. ご来場のお客様には、チャレンジャーホール1から3
สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้พาดูฮั่นนะครับ BYD Han นะครับตัวเทพเลยนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่มากนะครับของจริงคันจริงเนี่ยใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นแผงด้านข้างนะครับตรงประตูนะครับอันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะครับเป็นตัวต้นแบบนะครับ
ไม่มีปุ่มอะไรด้วย
ยังไม่เข้าไทยนะ เขาเอามาโชว์นะครับที่มอเตอร์เอ็กโปไงผมก็เลย ไปลองนั่งดูนะครับสรุปว่ามันยิ่งใหญ่
ไฟฟ้าครับผม
ทีเดียวเลยเชียวนะครับ
เบาะ
อันเนี้ยเบาะเขาดีมากเลยนะครับก็สเปคนะครับก็คือสเปคจากจีนนะครับตัวนี้วิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ550นะครับกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ
แผงแอร์เขา
NEDC นะ0ถึง100เนี่ยประมาณ 3.9 วินะครับโคตรเร็วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าไทยจะสเปคไหนเนาะ แล้วก็มาลุ้นว่าจะต่ำกว่า2 ล้านหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นแผงควบคุมนะครับประตูมันเปิดอยู่นะครับมันก็แจ้งเตือนด้วยนะนี่เห็นไหมแดงๆนะครับ
จอ
แผงหน้าปัดเขานะครับ ด้านบนกระจกมีอยู่แล้วครับ มันใหญ่เลยแหละนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับ BYD ด้วยนะครับ BYD Auto นะครับล่าสุด
จอ
ปิดจองก่อนนะครับโควต้า 10,000 คันจองหมดแล้วครับที่ขอมาจากจีนนะครับเขาก็ หยุดจองชั่วคราวนะครับ <laughs> น่าจะ หมดโควต้านะครับ มาดูแผงควบคุมต่อนะครับ แผงเกียร์ครับตรงนี้ ข้างล่างก็มีชั้นเก็บของนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับแต่ว่าเปิดเหมือนหน้าต่างนะครับเปิด
อ๋อเป็นแบบเปิดข้าง เปิดข้างครับ
ออกสองฝั่งแบบนี้นะครับแปลกดีนะครับ ข้างในสวยนะครับผมว่ามันใหญ่ดีอะ
นี่มีเหมือนกัน
เป็นทรงเก๋งนะครับ
ลำโพงตรงนี้
ไฟ
แอร์ ไฮนิ่ง
ไอ้ตรงเส้น LED เป็นสีเขียวนะครับน่าจะเปลี่ยนสีได้นะ อันนี้มุมมองจาก คนขับครับ ด้านบนก็เหลือๆครับผู้ชายที่สูงไม่ถึง180นะครับสบายๆนะผมว่านะ ถ้า180อัพก็ต้องมาลองนั่งดูนะ นี่ครับที่เก็บของเบาะทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตใช่ไหม
อ๋อ
นี่ครับชั้นเก็บของก็จะเปิดออกมาได้นะครับ แล้วก็ที่พักแขกนะครับอลังการงานสร้างมากนะครับ
อันนี้เอาลงได้ไหม
ใหญ่ดีนะครับเปิดได้ด้วยนะ
โอ้ โอ้โห
จะคล้ายๆกับพวกแคมรี่นะครับที่มีจอ
ปุ่ม
บังคับอ่ะ นะครับเขาจะมีจอให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับบังคับตรงจอนี้ได้เลยนะครับ
โอ้โห มีจอด้วยอ่ะ
โคตรใหญ่เลยนะครับ อารมณ์รถผู้บริหารนะครับ
นี่ก็ มีช่อง
ตรงนี้ก็เก็บของได้อีกนะครับ
โอ้ สุดยอด
คันจริงสวยนะสวยนะสีเขียวนะครับสีเขียวก็เหมือนมังกรนะครับ นึกถึงมังกรเลยอ่ะผมนึกถึงชิริวเรื่องเซนเซย่าเลยนะครับทรงมังกรนะครับ
จะมีตรงแอร์ครับแผง
แอร์เขานะครับ มีปรับเบาะตรงนี้ด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับปัญหาอยู่ที่ว่า เข้ามาเรามีตังค์หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับตัวผมนะนี่ครับด้านบน มุมมองจาก ผู้นั่งด้านหลังนะครับเห็นไหม ผู้ชาย size mini อย่างผมก็สบายๆครับ ดีมากๆชอบนะชอบดูอลังการดีนะครับ
อยู่นะ
ลุ้นราคากันนะครับ
ว้าว
ดูอีกทีครับรอบคันผมว่าสวยนะ เป็นสีอื่นนะจะ นึกสภาพสีขาวก็สวยนะครับแต่ว่า เอามาสีเขียวนะครับโอเค นะครับ ชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนถ้าชอบมาก็สวยโอเคครับ
已进入展区的
เพื่อนๆที่อยากจะ support ผมนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับสามารถทำได้เพียงแค่กดลิงก์นะครับที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับทุกคลิปของผมเลยก็จะมีลิงก์นะครับ Affiliate นะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์นะครับเข้าไปซื้อสินค้าได้เลยนะครับผมก็จะได้ค่าขนมจากตรงนี้นะครับ5 บาท 10 บาทเอาหมดนะครับก็จะมีทั้งหมวดช้อปปิ้ง Shopee Lazada นะครับหมวดอสังหานะครับหมวดบัตรเครดิตนะครับสมัครได้จากลิงก์นี้เลยนะครับอุปกรณ์กีฬาช้อปปิ้งออนไลน์อุปกรณ์ IT นะครับประกันรถยนต์หนังสือนะครับสามารถซื้อหนังสือออนไลน์ได้เลยเดี๋ยวเราไปเจาะกันที่โฆษณาเกี่ยวกับรถยนต์แล้วกันนะครับใครที่หาประกันรถยนต์นะครับชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 เนี่ยเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเลือกปีนะครับแล้วก็เลือกยี่ห้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับก็เลือกรุ่นได้เลยนะครับแล้วก็ search หาได้เลยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ประกันนะครับราคาเท่าไหร่นะครับชั้นไหนมันก็จะโชว์เรานะครับ อันนี้เลือก2พัดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ระบบเขาก็จะคำนวณมาให้ว่านี่นะครับ มีเบี้ยอันไหนนะครับประกันตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็คุ้มครองอะไรบ้างเพื่อนๆเข้ามาหาจากตรงนี้ก็ได้นะครับชอบก็ค่อยกดสั่งนะครับจากเว็บได้เลยนะครับของแท้แน่นอนนะครับของทิพยประกันภัยนะจ๊ะแล้วก็ยังมีนะครับสินเชื่อรถแลกเงินนะครับTTB Drive นะฮะอนุมัติไวนะครับ 30 นาทีนะครับรถแลกเงินสามารถลงข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องไปเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็พูดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับก็มีอีกนะครับของ KTC เขาก็มีรถแลกเงินเหมือนกันนะครับกู้ได้นะครับทุกอาชีพนะครับอนุมัติไวด้วยนะนี่ลงรายละเอียดด้านข้างนี้เลยนะครับแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับปุ๊บส่งข้อมูลเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็คุยกันนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างยังไงนะฮะแล้วก็ยังมีอีกนะครับของสมหวังเงินสั่งได้ก็เป็นการจำนำทะเบียนรถเหมือนกันนะครับชอบแบรนด์ไหนเพื่อนๆก็สามารถลงข้อมูลแล้วก็สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้เลยนะครับถ้า จะให้ดีก็ลงทุกอันก็ได้ครับอันไหนติดต่อเรามาก่อนก็เอาอันนั้นก็ได้นะครับแล้วก็มีประกัน .com นะครับประกันรถรายเดือนนะครับรถหายไฟไหม้คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาทซื้อไว้ก็ได้นะครับใครรถใหม่นะฮะสามารถลงข้อมูลนะครับได้เลยเช็คเบี้ยก่อนแล้วก็ลงข้อมูลนะครับมาดูการคุ้มครองนะฮะ โอเคเป็นของวิริยะประกันภัยนะจ๊ะ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็เป็นโฆษณาเกี่ยวกับ รถนะครับที่มันเกี่ยวกับรถนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมได้นะจ๊ะจุ๊บๆบ๊ายบาย